ยังไปหล่อวะเจ็ดคนโฮมมาก็
ธรรมดา
อังเล่าหนูงอเอ้ยโอเคโอเคตอนเดี๋ยว
ใหม่สูงค่ะเมื่อไหร่ก็มาอยู่จอมเฮา aiyoi Channel นะคะเนาะก็อย่างกอบ intro เฮาเป็นใหม่เอ้า intro ช่องเฮาแคมแลบ
ใจ ใจเกินกันเลยครับเนี่ย
<coughs> ใจเกินก็ยิบกองอยู่แน่
เออเยอะเยอะใจตาตากองหรือเปล่าอี
<laughs> ตากองเขาก็นอนที่ไหนอ่ามันไรไส้ตากองเขาอ่ะ
เออ เออ
เออเขาก็โหลดถ่ายกล้วยเนาะ
มันได้ติดกันอะไรฮะ
ก็เมื่อไหร่เขาก็แต่เมื่อเว้งแหงเนี่ยเนาะ
อ๋อเมื่อเมื่อติ๊กติ๊กเนาะ
เมื่อเว้งแหง เออเมื่อติ๊กติ๊ก
ทำไม
ปิ๊กเทอมาลูก
ทำไมเมื่ออย่างฮะ
เขาก็แต่เมื่อถ่าย เอ็ม วี เนี่ยฮะเนาะ
ถ่าย เอ็ม วี เพลง
อืม เอ็ม วี เพลงเพลงไอ้สังเนี่ยก็ไปติดตามเอาในช่อง aiyoi Channel เยอะก็มีในเพจแห่งนะเพจใน Facebook นะฮะเนาะ
โอเค Facebook ชื่อยัง
ไอย่อยเหมือนกันค่ะ
โอเค
<laughs> เออเยอะก็เขาแต่เมื่อแค่ถ่าย เอ็ม วี นะ
อ่ะ
หอยเมื่อก็กยองมานเนี่ยฮะเนาะหอยก็
ก็ย่องมาได้ใจเออการถ่ายตับมันนี้ว่าเออ
เออ เออก็ถ่ายตับมานเลยแต่เมื่อเนี่ยคนกองยิงเขาอะ
โตโก
โก
เออ
แต่พอมันมาเตะกับโต๊ะไถแป๊ะเลยตายมันเลยอ่ะ <laughs> ก็ได้เขียนอ่ะแล้วก็เขาตอนแล้วก็แต่เมื่อก่อนนั่นเลยฮะเนาะเอาค่ะกว่าแล้วก็มาถึงไก
มันเจ็บเจ็บเจ็บยังไปหล่อวะเจ็ดคนโฮมมาก็
จุดชม ธรรมดา
อังเล่าหนูงอเอ้ยโอเคโอเคตอนเดี๋ยวถึงแล้ว
ตอนแล้วถึงไกจุดชมวิวเอ่อเมืองแหงเมืองแห่งความสุขในนะครับเนาะเองก็พูด
เออ
เออ
เอาเถอะขับรถ
เฮ้ย
พอได้ขึ้นแล้วเนาะ
<laughs>
ก็ก็ภาษา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ก็ก็ภาษาก็ภาษา
ก็เพราะว่าโหลดมันเราต้องเข้าให้ปลอดภัยเนี่ยเนาะ
มั่นใจดอโตมันหนัก
ไอ้
โตมันหนัก
เนี่ยเป็นล้างในหรอก็พวกล้างลี
โอเค
โอเค
กำกำแทงหลายโลแทงตาโลไปเนาะ
แทงมอกซาวโลเนี่ยครับเนาะก็แต่เมื่อถึงเว้งแหงเอาเนี่ยเนาะ
อ๋อ
แต่แล้วว่าตัววิวค่ะวิวในแต่ในเมืองไอ้หามอะไรง่ายๆเนี่ยเนาะวิวใน
กำเข้าไปถ่ายไอ้ตับมา
ตับมาค่ะกว่า
ไก่อะตับมาตัวเร็วอะครับ <laughs> กำไปเหมือนเราถึงเพื่อนก่อน
อ๋อ ตับมัน เออปานเขาถึงเพื่อนก่อนไหนคะเนาะ
โอเค
แล้วก็เข้ารถต่อค่ะเจ๊เอ๋ <laughs> แล้วก็เข้ามาถึงไอ้เฮิรนกิ่งกะหล่าไอ้เป้งหลงเอาไหนกันเนาะ
พอแล้วไหนเนาะ
อืมฮอแล้วกะอย่างถามว่าอย่างเอาเหมือนเจิงคนใครรับแม่เราเขาใครรับ
กำหรือเฮ้ยหรือใจกิน
เลือหรือใจอินละ
อ่าเนาะ
โกนขามเสียก่อนกองคลิปก็ให้อะไรกูเมลหน่อยเนาะ
อ่า
ก็เหมือนแยกกันตับมัน <laughs> อ๋อก็มาว่ามาถึงอะไรครับเนาะก็น่ะไปถึงเต้เต้พอถึงเต้เต้เลยวิ่งเหนือปูนนะครับเนาะกำเฮาก็เตะขึ้นฟ้าอยู่ ยาวเต้นอะไร อย่างเป็นกันไว้ไหนเนี่ยก็ ก็ว่าเมื่อก่อนมันก็ มาตึกกันกันในเนี่ยครับเนาะเย้ามือก็ปูนอ่ะ ห้องใครละแล้วนะมาอยู่ในเนี่ย อยู่ในห้องหมอเลยเนาะ เดี๋ยวเอาต่างหันกองแต๊บอ่ะที่ไผ่ไม่ไผ่อ่ะ
อืม
มาเอาซูมให้เราแต๊บแต๊บ
หมากองต๊อบหมากองต๊อบเออหมากองต๊อบ
ไปหมด เออเป็นไปหมด
เปิ้นใจอากาเนาะ เอ็ม สิบหก เนาะไม่เนาะหมากองต๊อบ
แม่เนาะ ห้องหมอกองตอบค่ะ
อืม
ยายยิงก็ตาย
ในในขณะกันในก็ได้เขียนไว้ว่า ด่านการค้าชายแดนบ้านหลักแต่งเนาะด่านการค้านี่เหมือนถือว่าก็เป็นด่าน การค้าการขายนะโย
เออ
นั่นก็โยเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
เออ นี่ก็ได้เป็น คนไทยเป็นห้องแผนที่นะครับเนาะ นะฮะ
เป็นตี
แน่นอนตอนเดียวเขาอยู่กันในคะเขาอยู่กันรักแต่งในไหนครับเนาะ
แม่นุกอะ
นะฮะกันในเนาะ ทั้งปูเราได้เป็นเมืองม้าแล้วนะครับเนาะเขาก็อยู่ไปรักแต่ง เมืองม้ากับเจ๊ก็เป็นเมืองใต้ก็ติเต้เนาะ
มันเป็นเมืองมันแต่
นี่ไหน
เป็นเมืองใต้
น้ำจางเมืองตุง ไหนเมืองสาดเออ นี่ฮะ กำเขาเลยขึ้นหางหนึ่งเนาะขึ้นหางยัง
ตัวตับมัน
ย่อกับตัววัด จองจองใต้
จ่องไตแม่นฮะ กวานฮะ <laughs> อย่า
นี่นะครับเรากันเนาะประมาณมาแค่อยู่ใต้ก็ไม่เอาขึ้นมาจองแน่นะครับเนาะ
อืม
เป็นจองใต้เนี่ยครับ วัดป่าวิงอินเนี่ยครับเนาะ
แม่นค่ะ
จอดแล้วหาที่จอดแล้ว
เป็นหอเป็น ก็ไม่ก็เขาก็ได้ป้าก็เรียบตัวกองมูเนี่ยครับเนาะ ว่ามีสังพอง กว่า ขึ้นมากก็แต่แย่คนไรเนี่ยเนาะ
ใจกันเนี่ยเดี๋ยวเป็นกองใต้
ไป
ตั้งคืนมันนะอันนี้จะเป็นมอง
ว่ากองไทยครับ
กองใต้ อ้อย้อนแสงมอง
เนี่ยก็จะมีต้นในเป็นห้องว่าต้นสน สนใจปะ
เพื่อเป็นก้อนใต้เหมือนเขาทนแปดเนี่ยเนาะ ก็ได้แคมหนาใครเนาะกองมูนั่นแหละแคมเตะเขา
แคมนะเนาะ ในบ้านผมใจถึงเนาะ เฮ้ย
ข้างข้างข้างตั้งน้องก็ได้เหมือนไหนเนี่ยค่ะเนาะ
นี่อันนี้ที่เป็นจุดเต้นจุดทูปมาวัน
ตอนนี้
วันลีเนี่ยเนาะ
วันหลีวันวันวันพระเออวันศีลเนี่ยนะ
วันศีล เราก็ไม่ก็เพื่อนๆกำลังจะอยู่ตั้งน้องเราเนี่ยเนาะเมื่อป้าเขาตัวข้างในเนี่ยครับ ว่ามีอย่างพอ
ไป
กว่า
อ่ะกำในก็มีในเอาเนี่ยเนาะ
แล้วก็ไม่เอามีในออกเยอะก็อันนี้เป็นก็ดี มีผ้า
มันจะเป็นเป็นวันเป็นวันเนี่ยเนาะ
แม่ว่าอันนี้ก็เป็นของคน วันจันทร์เนี่ยเนาะของคนเกิดวันจันทร์
นะครับ
อุ้ยวันอังคารวันเลียเป็นวันเกิดเขาเจ้ามาอ้าว
ใครใครหู้นะ
โจโอ้วันจันทร์หนุ่มเที่ยวนี่กันเนาะ
ก็ ก็ วนมาตีเดิมเลยเนาะวนมาตีเก่านะ
อ่าวันมาตีเก่าเขาเนี่ย
อืม
คือไว้ว่า
เนี่ยเป็นตัวยัง
นี่เป็นตู้บริจาคเงินเนี่ยเนาะเฮาเด
ก็ไม่ในติดลากเลยเนาะ
กำใจก็ได้บริจาคเงินเออ
โอเค
ที่จะมีการวางแผน
ไว้กำ
บุญเข้าโต
ซื่นใจเฮ็ดเฮ็ดการลีกุศลให้ซื่นใจเนาะ
แม่นว่า
ผมบ่เคยเฮ็ดเลยเนาะ ย่อยไม่ตัวอย่างอ่ะ
ฮะ ก็ไปตับมาตั้งตั้งมาตัวหาน่ะปูนตั้งปูนอันนี้เป็นลินแรงปูนฮะกายแฮง อันนี้ก็ป้ายนี่ก็เปิ้นเขียนว่า สิ้นเขตเอ้ย สิ้นสุด
สิ้นเขตชายแดน
เอ้ยสุดเขตชายแดนไทยพม่าวัดฟ้าเวียงอินนะครับเนาะ
เออ แล้วกำลังมาตัวตั้งไหนฮะ
ก็ไปมาเติมไงฮะ
ประมาณ
นี่ก็จะเป็นตับมานนะครับเนาะ ไอ้อย่างไว้ไม่ ตับมานนะครับเปิ้นก็ได้กัน
มือมือนั่นแต่ปหกเลยเนาะก็ไม่หกนะเอา
เปิ้นก็ได้กันไว้ตั้งแต่กันไหนเนาะ
อืม
ไผเขาก็อินก็โป้ง
ใจเก่าแล้ว
ออมใจอ่ะ
ใจเนาะ
ในมีมีมีคน
เนี่ยมันก็มันก็ว่าฟาวิอิงมีกันนั่นเนาะมันก็มีจำจำ
ก็เลยมีคนไป
มีฮะ
มีกัน
มีเหรอวะ มีเหรอวะ
ตั้งหลังเขาก็มี
อืมรู้นั่นเนาะ
อืมแล้ว นี่ก็มีคน
ตับมาเนี่ยกันเนาะมันจะว่าเขาได้เข้ากับตัดเขาใจกันเนาะ
ห้องวมพัดเขาโล
มาละ
พัด ไปหาที่
ตั้งตั้งวุ่นแล้วก็จะเป็นตั้งเมืองใต้ของเนี่ยเขาก็เนาะ
ก็ พี่น้องใต้ในช่องเขาแต่ไป เพิ่งใจเอาเนี่ย
เปิ้นเปิ้งใจเปิ้นคือหาว่าตอนแรกเปิ้นคือหาว่าไม่เข้ากันในตับมาเนี่ยเนอะ
เขากว่าเขาก็ตาย
<laughs>
เมื่อใครเขาตายอ่ะเยี่ยวไปเดดูแลช่องไอ้ย่อยล่ะ
เออ
เอ๊ะย่อยชาแนล
อ่ะมามาเติ้งมันจะตับมาตรงนั้นก็พอเนาะ
แม่เรา
ไหนบ่ไม่ได้กันเลยอะ
ก็แม่ก็เดี๋ยวเมื่อรับอ่ะ
ไปเมื่อละ
เอาไปเมื่อรับหน่อยกว่าโดย เจ้าพระหลงตีใหญ่โตเฮาหน่อยเนาะ
เป็นใหญ่หรือโตมาอย่างเขาอะ ไป
ใหญ่ก้นลอยก้อน แต่แต่ กว่า ก็แมวก็ <laughs> มาถึงไกล
มาฮอด
จองพระลานหลวงหน่อยค่ะเนาะ
จำจำกันนะค่ะเนาะ
คือว่าไหน
อืม
คนว่าของฟองให้ก็สิ วันในห้องมีอย่างแต่อาย
ก็บ่สั่ง
ภาพลักษณ์เขากว่าหมด
เพิ่นว่าอิหยังก็ เพิ่นมาถึงเวียงแหงเพิ่นมาเฮ็ดหยังเพิ่นมาไกลพระราชหลวงเลยเหรอ
หัดลงเตเสียหลายแห้งหนาแน่เนาะ
อืม
ก็ประมาณได้ได้อยู่เวียงแหงก็หันฮะ
แม่นแท้
แม่นฮะ
อยู่เวียงแหงต้วยมาหันนะวะ
อันนั้นน่ะตัวลอยมากนะ แบบท้องทองขาวๆอะไรเนี่ย แล้วก็เนี่ย
ขึ้นมาข้างในมาเอาเครื่องอะ
อะโลมองได้ผมไม่รู้ อ๋อ
มันก็ถ่ายรูปมาถ่ายรูปไป ไอ้รูปรูปกึกจะพระราชหลวงไงปะ ก็อยู่ในผมในเอาไม้น้ำอ่ะ มันไหวอะห้าม <laughs> โอเค ไอ้นี่ได้ได้ตั้งค่าแน่นอน <laughs> นี่ค่าถอดซอกตีนดอ ขั้นสอดซอกตีนขึ้นกับไว้กันไหนโอ้คลิกห้ามเต้
ครับตัวหลังฮะไป
ก็เย่าขวาเลยค่ะเนาะ
ตั้งมือคำว่าตั้งมือไหนนะครับเนาะ
ก็
ใจคือเขาต่างมาออกกองกับสุดท้ายเลยอะ
ก็หลุดยิบกองอ่ะห้าม
โอ เค
ก็ไม่รู้ใครยิบกองมัน ผมมีใครยิบกอง
ทำไมมีพายุฮะ เดี๋ยวก็ห้อมลาเจ้ามาเอาหี
เออ อันก็ประมาณเลยวิ่งแห่งก็เดี๋ยวมกได้อะฮะที่ที่ใครให้มาเต้ๆก็มาตั้ง
ไม่ได้
วัดฟ้าวิ่งอินเนี่ยค่ะเนาะวัดฟ้าวิ่งอินเดี๋ยวก็
เดี๋ยวมาญาเจ้าพลาหลง
แม่นะคะไม่งั้นจะพระราหลวงติดเลยหันตับมาเนี่ยครับ ก็อย่าไปลืมไหม เหลไม่แอวไปอย่างก็ วัดรักแต่ง
วันลักแตง
ตำบลเปียงหลงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะเนาะ
ก็เป็น แม่เนาะค่ะมาหมดค่ะ
เดี๋ยวก็ไปจอมตัว เพลงหยัง
เพลง เพลงอย่างเบ็ดลาดค่ะ
ก็ในฝันเนี่ยก็ลาแล้วอ่ะก็
เอาละแล้ว
ก็ในฝันของตากองเฮาเลยเนี่ยครับเนาะ
แต่พระเอก เอ็ม วี ได้
มีค่าเลยฮะเก่า
คนเอ้ยโกต้าเจ็บใจเปิ้นไทย
ก็ลาแล้วก็ลาแล้วโอ้โห
อ่า
ก็ลาแล้ว
เออไอ้นี่แก้หาเนี่ยเนาะก็อย่าไปลืมติดตาม channel ไอย่อยนะครับเนาะแล้วก็ เขามีเพจจอมนะฮะมีใน Facebook ก็ไอย่อยเหมือนกันฮะ นะมีกันไหน
โอ้มาถึงแล้วอ่ะอย่าไปลืม
มีไหนคนตัดต่อใส่นะมีกันไหน
อย่าไปลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe มันคลิปในเฮนะครับเนาะ
กดกระดิ่งย้ำฮะคลิปใหม่ๆเดี๋ยวออกมาไวๆค่ะกิ้ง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 ไม่สูงค่ะ
กิ้งกิ้งกิ้ง